เดี๋ยวจะมีทีมงานนะคะถือเป็นโหล
เป็นโหลแก้ว
เป็นโหลแก้ว
อย่างเช่นสมมุติว่าหมายเลข10ออกมายืนตรงกลางนะฮะ
ไปให้ท่าน ค่ะ
แล้วโหลแก้วก็จะเดินภายในงานท่านที่ชอบหมายเลข10ก็หย่อนหย่อนหย่อนลงไปในโหลแก้วได้เลยนะครับและเดี๋ยวเราจะมารวมนับทีหลังพอเป็นหมายเลขต่อไปสมมติเป็นหมายเลข36 36ออกมาท่านก็หย่อนหย่อนหย่อนได้นะครับเพื่อเป็นการให้คะแนนโอเคนะฮะเข้าใจกติกานะครับ
เรามีเวลาท่านละ1 นาทีเท่านั้นนะคะหมายเลขแรกหมายเลขแรกหมายเลข24หมายเลข24คุณอิทธิมาทองใหม่ค่ะขอเรียกคะแนนหน่อยค่ะ
ครับ
เอาเพลงมาเพลงมา
เอาละฮะเพลงมา นี่คือการเรียกคะแนนนะฮะ
เอามา ใครจะมอบให้คุณอิทธิมาคนใหม่เอาแท่งนวัตกรรมมาเลยแท่งนวัตกรรมมา
ระหว่างนี้ครับ ใครจะให้หมายเลขนี้เอาแท่งนวัตกรรมมาใส่ในโหลได้เลย โหลของเรากำลังเดินไปมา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 
ไปไปไป
เฮ้ย เฮ้ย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  เต้นขนาดนี้จะไม่หย่อนสักแท่งหน่อยเหรอฮะ เฮ้ย มีเวลาแค่1 นาทีเท่านั้นนะฮะหลัง1 นาทีเราจะปิดการโหวตนะครับ มีอีกไหมจ๊ะ เฮ้ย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 
เอาไปไปไป
โอเคหมดเวลา
หมดเวลา
ขอบคุณครับ นี่คือโหลของหมายเลข
โอเค หมายเลข 24หมายเลขถัดไปหมายเลขถัดไป
24 ครับ รบกวนขอความกรุณาอย่าโยนนะครับเพราะเดี๋ยวอาจจะโดนศีรษะท่านอื่นได้นะฮะเป็นส่งๆต่อๆกันมาเนาะโอเคครับหมายเลขต่อไปขอเป็นหมายเลข10แล้วกันจ้า
เอาเพลงมา
หมายเลข10ออกมาเลย